ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมสนุกเกอร์ให้ดูนะครับ เริ่มจากด่านหนึ่งร้อยก่อนก็ได้ครับง่ายๆมาดูกันมาดูกันนะครับ ตอนนี้สูงคู่นะครับ โอเคครับเราเราได้เล่นก่อนนะครับ ต้องมีสักลูกกับตีลงดำลงครับเรียบร้อยครับ ดีครับที่ว่าเขายังให้เล่นใหม่นะครับ แล้วเราจะยิงลูกไหนครับทีนี้ ดูโอ้โหไม่มีลูกชายยิงนะครับ ต้องจัดนะครับจังหวะนี้ มาดูจะมาดูคู่กันของเรานะครับ เร็วๆหน่อยสิ โอ้โหไม่ลงนะครับเล่นยังไงของมันเนาะไม่ลง โอเคนะครับได้แล้วครับตอนนี้ ผมได้เล่นลูกลานะครับส่วนเขาได้เล่นลูกสีนะครับ และก็เกิดปัญหาอย่างหนึ่งครับ หามุมเล็งยากครับ โอ้โหเหี้ยไม่ลงอีก เพิ่งหัดเล่นนะครับเพิ่งหัดเล่น อาจจะเล่นกากขึ้นหน่อยนะครับ เร็วๆหน่อยดิ เพิ่งหัดเล่นอาจจะเล่นกากขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งหัดเล่นธรรมดาอยู่แล้วครับ โอ้โหของเขาตอนนี้เล่นได้หลายลูกเลยนะครับ โหทำไมยิงแรงจังวะ
ถ้าอย่างนั้นเกมก็ต้องขอขอบคุณอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เพิ่งหัดทำช่อง YouTube นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดกำลังใจด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะคะพี่เอื้อ เปิดตัวทำไมนะคะ คือเกมนะคะพี่เอื้อ เคยคิดจะปรึกษากันก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เร็วๆสิวะ เกือบนิดเดียวนะ แต่ก็ไม่ลงอะนะ
ก็ดีนะคะ เขียนหนังสือชี้แจงแล้วก็แจงให้ละเอียดด้วยนะคะ ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้ว เราเป็นแฟนกันได้ยังไง ส่งให้คุณพ่อในฐานะประธานกรรมการค่ะ แล้วก็รอดู
ก็ไม่ได้เล่นจริงนะครับก็เล่นได้นะครับ
ว่าจะออกมาทุกจบ
ขาวลงนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยครับ มันยิงแรงเราก็ต้องยิงแรงด้วยครับ เอาละครับทีนี้จะเล่นยังไงล่ะ โอ้โห ไม่มีลูกไหนเล่นได้เลยหรือวะ ไม่รู้จะลงไม่ลงนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ลงนะ โอ้โห ลงครับ ลูกนี้น่าจะเล่นยากหน่อยนะครับผมว่า โอ้โห ยังลงอยู่นะครับ ฟลุกนิดหน่อยครับ บวกกับความฟลุกนิดหน่อยครับ มาดูกันนะครับ ลูกนี้จะเด้งได้ไหมครับ โอ้โห ให้ของเขาลงไปฟรีๆเลยเลยวะ ใน ติ๊กต็อก รู้สึกว่าตอนนี้ผมกำลังจะแพ้นะครับ จังหวะนี้ พอดูดูจากดูท่าเนี่ยน่าจะไม่ชนะครับ ใช่ครับ ชัดเจนเลยครับ ยังไงผมก็แพ้ครับ โอ้โห ตอนนี้โอกาสกลับมานิดหน่อยนะครับ อาจจะชนะก็ได้ครับบางที โอ้โห แม่ง ลงครับ นิดเดียวครับ มาดูกัน ดูดำจะลงไหมนะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งไม่ลงอีก แพ้ครับ เสร็จแล้วคือแพ้ครับ ง่ายๆครับ เอา โอ้โห ยิงไม่ลงเลยวะ เอาจริงดิ
เมื่อคืนเราไม่ได้นอน
ครับ เรียบร้อยครับ ขาวลงครับ แพ้ครับ โอเคครับ แพ้ครับ โอ้โห เบาเกินไปนะครับ ก็โอเคครับ ชนะนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ผมก็ชนะไปเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ มือใหม่หัดเล่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ